เดี๋ยวดิ โอ้ยเกื้อ หนุนอย่าเพิ่งขึ้นป้าจับได้คนเดียวลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
หนูไม่ต้องขึ้นไม่เอาเอาลูกน้องลงมาเลย
เอาน้องลงมาก่อนเอาน้องลงมาก่อน
ไปดูน้องดิ
โอ้โหน้องมันมากนะเอาน้องลงมาได้แล้ว
ปล่อยลงมาปล่อยลงมา ไม่ต้องเอาขึ้นไปแล้วพอ ของเขาจะพังแล้วนะไฟโยกเยกโยกเยกแล้วนะ แอะ
เออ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 เอาเอาเอาลงมาเอาลงมา
ฝาปล่อยลงมาปลาลงมา
ดูจับ
เอาลงมาปล่อย
ปล่อยมือ ปล่อยมือ
ปล่อย
ปล่อยมือ
จักรจี้จักรจี้
ปล่อยมือปล่อยมือ
จักรจี้หนูหนุนไม่ต้องขึ้นหนูจักรจี้น้องหน่อย น้องเราจักรจี้น้องหน่อย
ปล่อยมือปล่อยมือ
เอาน้องลงมาเอาน้องลงมาเออจักรจี้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊ไม่ต้องขึ้นลูกยิ้มหวานอ่ะกินนี่อ่ะมากินนี่อ่ะ
ดูมันดิ
เจ๊กินนี่อ่ะไหม เดี๋ยวเผือกอ่ะเอาปะ
ไป
หนุน เหลือเผือกเอาไหมเนี่ย
ดูมันดิ
เอาปะหมดแล้วอ่ะ
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs>
ดูมันจะเกะกะ
ไอ้ใครออกทำไม ใครออกทำไม เอ้ยอย่าทำอย่างนั้นออก หนุนหนุนหนุนอย่าทำอย่างนี้นะ ไม่เอาอย่าปล่อยมันดื้อ พอแล้ว หนูลงมา
หนูลงมาหนูลงมาหนูลงมา เกื้อ เกื้อจีบสาว
<laughs>
หนูแก้ว นักกินของแก้วอ่ะ บ้าบ้า
ค่อยๆกินลูกตักน้อยๆตักน้อยๆไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย
โอ้โหเล่นเรือใบครับเล่นเรือใบ เล่นเรือใบ
ลงมาลงมา
เอาลงมาลูกลงมา เอาแจ้บังอยู่
โอ้โห ตอนเราปล่อย
เอ ยเอาแมวไม่กินไม่กิน
อันนี้ปล่อยลูกดื้อไปไหมเนี่ย หนูลงมากินหนุน